วันนี้ไปไหนกันครับ
ก็วันนี้ก็ได้เกียรติให้แบบเขาเรียกว่าไงอ่ะพี่เอ็มเขา
ไปออกช่องไปออกช่อง
ติดต่อมา ให้พวกผมเนี่ยทั้งสี่คนเนี่ยไปออกช่องของช่องคุณเอ็ม
ใช่
ก็ให้ไปถ่ายคลิปอ่ะไปช่วยพี่เขาถ่ายคลิปเกี่ยวกับสสกู๊ป
ใช่ เกี่ยวกับเตะ
เตะฟุตบอลนี่แหละสนุกสนุก
เอ่อเตะบอลสนุก
คลิปฮาฮาสนุกสนุกก็ ขอบคุณพี่เขามากนะครับที่ ให้เราแบบโอ้โหคนธรรมดาเนาะ ได้แบบไปถ่ายรายการช่องพี่เขาก็รู้สึกเป็นเกียรติดีใจมากๆครับก็ยังไงเดี๋ยว
ใช่
ค่อยไปดูมันเป็นคลิปเบื้องหลังดีกว่าอะว่าอยากให้ทุกคนดูว่าใช่
เออ จะทำเป็นแบบเบื้องหลังเบื้องหลังเบื้องหลัง
ว่าเราแบบจะไปถ่ายคลิปเกี่ยวกับอะไรแต่รับรองรับประกันแน่นอนว่าช่องคุณเอ็มต้องสนุกแล้วก็ฮาแน่นอนครับยังไงตามไปดูกันไป
ไป
ก็ตอนนี้นะครับก็ เพิ่งถึงสถานที่ถ่ายทำนะก็ถ่ายทำกันที่สนามเฟิร์สอเวนิวนะครับ ตอนนี้ก็พวกผมก็มาถึงกันสี่คนแล้ว นี่ รอทีมงานพวกพี่ๆมา
ตื่นเต้นเหรอแว็ก
เออนี่กูกูกูก็ตื่นเต้นเหมือนกันเฮียแม่งพูดไม่ถูกก็เนี่ยเฮีย
เฮ้ย ตื่นเต้นไหมเนี่ย
ตื่นเต้นจัดก็จะได้ออกช่องพวกพี่เขาเนี่ยแค่ได้เห็นหน้าสักอ่ะสัก
ตื่นเต้นไหม
วิสองวิก็เอาอะตอนเนี้ยอะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
จริงๆขอให้แบบเออได้มีโอกาสเอาไงเนาะแล้วเรายิ่ง ทำช่อง YouTube อะช่องของผมอาจจะไม่ดังแต่ก็ได้มีโอกาสเข้ามามันมันก็แบบ
อาจจะเป็น collab แบบอ้อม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 
เอออ้อมๆเขาเรียกว่าแบบ ไม่ได้แบบทางตรงนะแบบมันไม่ได้แบบโดยตรงอะ แต่ก็ถือว่ามีโอกาสก็ยังไงก็ช่วยให้กำลังใจพวกผมด้วยนะครับก็จะถ่ายทำให้เต็มที่ครับ
แต่จะแบบ แอบถ่ายเอาแอบถ่ายเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องแอบถ่าย
เป็นเบื้องหลังเป็นเบื้องหลังนิดๆหน่อย
ใช่ครับต้อง ใช่ครับต้องแอบถ่ายเอา ก็ยังไงเดี๋ยว
ๆรอดูรอดู
รอดูเดี๋ยวถ้าพวกพี่ๆเขามาเดี๋ยวผมจะแอบถ่ายพี่เอ็ม พี่เอ็ม
แอบถ่ายแอบถ่าย
ให้ดูนะครับว่า ตัวจริงเขาจะนิสัยดีหรือว่า เขาจะแบบตลก ขนาดไหนก็ยังไงก็
ตลกโปกฮา
ใช่ ยังไงก็เดี๋ยว รอดูโอเค
เปิด
เออ มันจะมีมันไม่มีประตูเล็กอะดิ มีห้าคน รองเท้าไง หรือเรายก งานวัดอะ ยกประตูเหรอ ยกประตูแบบจะหนักกว่า
โอ้โหเชื่อมติดกว่านี้หรือเปล่า
ยกเขาได้เปล่า เราก็ไม่ต้องวิ่งกันเต็ม
น้อง
มาทำอะไรครับ มาทำอะไรครับ
รับยา
เฮ้ย
มาเตะบอลครับ
เตะบอลใคร
คุณเอมตามใจตุ๊ด กับคุณไอซ์ตามใจเมีย เดี๋ยวนี้เราก็ จะมาถ่ายเตะบอลกับพี่เอมกันนะครับ
ใช่ครับตอนนี้พี่
เดี๋ยวรอดู
ตอนนี้ก็พี่เอ็มมาแล้ว
พี่เอมมาแล้ว
เดี๋ยว
พี่เอมมาแล้วครับเดี๋ยวเราจะ ถ่ายพี่เอม
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเราถ่ายพี่เอมนะครับ
อย่าลบอย่าลบ
เดี๋ยวพี่เอมพี่เอมครับ เดี๋ยวเราถ่ายพี่เอมนะครับ เดี๋ยวรอดูความสนุกกันได้เลย พี่เอม
เช็คกล้องไหมเราอะต้องเช็คกล้องไหมเออ
ไม่ผมมีแบบ
ตอนนี้เราอยู่กับคนคออ่อนที่สุดใน อะไรวะสามัคคีเหรอใช่บ้านอยู่ไหนนะ
สามัคคีพี่
สามัคคีเด็กสามัคคีคออ่อนคน เพราะว่าไอ้บอยเขาจะเป็น feel แบบพูดเยอะใช่ไหม
วันนั้นนะ วันนั้นผมไม่อยากพูดครับ
ไม่ต้องพูดวันนั้นเอ็มซื้อเบียร์มาสามขวดไอ้บอยนั่งร้องไห้บอกว่าพี่ครับอย่าทรมานผมเลย
พอแล้วพี่พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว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 
สามคนบอกอย่าทรมาน
ช่องของพี่เอมนะครับ ตอนนี้พักพักพักกองอยู่ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ รอ
กินน้ำได้ปะครับ ก็ตอนนี้ก็ถ่ายเสร็จแล้วใช่ปะ
เสร็จแล้ว
ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ฮาเอาไงฮาปะก็บรรยากาศฮาอยู่เนาะ
สีกัน
ได้อยู่เนาะพี่เนาะวันนี้ทำอะไรบ้างได้สอนพี่เขาทำอะไร
ได้สอนเตะบอล
เตะบอล
สนุกอยู่
ได้สอนอะไรนี่ไงสอนหลังเท้าใช่ปะให้บอลหลังเท้าผมก็แปรบอลเดาะบอล บอยสอนอะไรบ้าง
สอนทุกอย่าง
ทุกอย่าง
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
โค้ชเต็มเต็มเฟรมนะโค้ช
โอ้ไม่รู้ดิแม่งอะไรวะ ฟูฟลู
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนี่คนนี้ก็สอนสอนอะไรไปครับมันสอนยิงจุดโทษ เต็มข้อเหรอ
เต็มข้อรอเต็มข้อ
บอลพุ่งแรงพยายามชนประตู
โคตรฮา ก็ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่เอ็ม เขาถ่ายใกล้เสร็จแล้วตอนนี้กำลังรีวิว สินค้าอยู่
เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ ว่าเล่นบอลพวกเราเป็นไงบ้าง สัมภาษณ์เดี๋ยววะ
สัมภาษณ์ช่องเราไง
ใช่
ก็เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ พี่เอ็มรู้สึกว่า ได้เจอบอลแล้ว
ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยว ฝาก ช่อง
ใช่
ช่องเรานะให้พี่เอ็มเขา
ช่องช่องแต่ว่า Waxidiary อะไรนะ
ไดรี่
Waxidiary อะไรที่พูดไม่เป็น
ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว เดี๋ยวรอพี่เขาคุยเสร็จก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวฝากช่องกับแกไป
ไม่ผมถ่ายเป็นวิดีโอ
เราซูมภาพมันไม่แตก
วันนี้เรามาถ่าย ถ่ายถ่ายอยู่ช่องพี่เอมนะครับ
ช่องคุณเอม
เดี๋ยวพี่บอกว่าเนี่ยพี่ฝากช่องผมเลย
อ่าชื่อช่องว่า
ช่องอะไรนะ
ไม่ไม่เดี๋ยวกูถ่ายในนี้
ไม่ก็บอกนะ
เอาช่องของมึงดิ
ไม่เอาไม่มีไม่มี
ชื่อช่องว่า ฝากช่องด้วยนะคะช่องอะไรชื่อช่องอะไร
ช่อง
ช่องคลอด
ไม่เอานี่ไอ้แบ็ค ช่องมึงช่องอะไรนะช่อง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 
ฝากนะครับช่อง Waxidiary นะครับ
นี่เป็นช่องเกี่ยวกับอะไรคะ
ก็ถ่ายคลิป
แล้วแต่ตามใจเรา
อ่ะถ้าสมมติมีคนดูเยอะๆอย่างเงี้ยเกินแบบสองหมื่นวิวอย่างเงี้ยมีชักว่าวโชว์ไหม
ก็ขอให้มันถึงก่อนครับ
เอ้ยอ่ะอยากดูคนไหนกดดึงอยากดูแว็กกดดึงอยากดูบอยกดสองเลยถ้าอยากดูเอ็มกดสาม อ่ะฝากช่องน้องด้วยนะคะแล้วก็ฝากช่องเอ็มด้วยนะคะตอนนี้เราสามคนกำลังคบกันอยู่นะคะอาจจะไม่ได้แบบในฐานะผัวเมียเราอาจจะแค่เย็ดกันเฉยๆนะคะก็ฝากด้วย
ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ไปเตะที่ไหนอ่ะอยู่กับเพื่อนเหรอ ไม่มีแล้วมั้งอยู่กับเพื่อน
เพื่อนเพื่อน
ดาวห้าแสนเก้า
เอาดีบอยมึงสอนพี่เอ็ม
ไปเลยเออไปเลยไปเลย
อะไรไม่ให้กูคุย ก็ฝากไปแล้วไง ก็ตอนนี้ก็ ฝาก ช่อง กับพี่เอ็มไปแล้วนะครับ ยังไงก็ ไปติดตามกันดูครับผมก็ถ่ายเบื้องหลังกันครับยังไงไว้เจอกันครับบ๊ายบาย
จะออกกล้องด้วยไม่ทันแล้ว